อยากอายแล้วล่ะป้าไอ้หนีเถอะ
อยากอายคนมาไป
จิตอาทรนอนอยู่ยาว ชีวิตเบาบ่มีสอง บางวันมองซาซึมห่วงสลึมสลือโลน หวนกังวลคนิ่งเบื้องเมืองหงทองทั้งน้องพี่ แผ่นดินห้อนป่านไฟจี ยานเสียทีซุ้มคิดลายเอาความไปด่าง เจ้าประชาทุกทั่วคุม งมไงเสือไปทางผิดหลงมัวเมาเอาชีวิตเข้าสู่ไฟมาลายหอน เมื่องงท้องสิเพมางบางคองเมืองเลี้ยงซุ่มไผ่ เข้าเว้นน้ำกำไล เกิดเป็นไผ่อ่างเอา สุมเจ้า สิวุ่นวายเด้นอ ในยามนี้ บ้า ตั้งแต่แม่กับน้อง เข้าไปอยู่ในเมืองในวังนี่ ก็คงสิมีความสุขดีแล้วล่ะป่าน แต่ว่ามาไล่เนี่ยที่หอดมือผัดมือนัดแล้ว สิหลอดมือบักกังวานได้บ่เนาะเนาะ มาคิดนำผู้สาวแห้งเถอะ ขั้นสิไปกะยานเห็นกับบักกังวานอีก
ไปจาดไอ้คำสีเล่นก็น่าอยู่คนเดียว จ้าเอ๋
โอ้ย บัวบาน
จ๋า
มาจังไหนบ่ให้ซุ่มให้เสียงกันแน่ดู
ก็หายอยู่ดีเด้เนาะเป็นจังได้ไอ้คำสี เหลียวบางหน้าเป็นอย่างที่จังมีเรื่องถูกอกใจแท้มีเรื่องอย่างน่ะปรึกษาบัวบานได้นะคะแบบว่าบัวนั่นนะคะยินดีรับปรึกษาไม่ว่าสิเป็นปลดทุกข์หรือว่าเบายิ่งกับคนรูปหล่อจังไอ้คำสีนะยินดีรับปรึกษาตลอดทุกยียีบสี่เจ้านะคะ
บ่เป็นอย่างทอกบัวบาน เรื่องนี้นะ ไอ้ซอยตัวเองได้ดอกบ่ให้บัวบาน ลำบากน้ำดอก
ซอยตัวเองที่ซอยแบบไหน
เรื่องนี้บ่ได้เกี่ยวกับนั่นเด้อ คือว่าไอ้คิดน้ำ
อย่าบอกให้บัวบานนะอยากหัวไหลต่อ
คิดน้ำมาไล่เสน่ห์ดน
คิดลึกเด้ล่ะคันว่าซอยตัวเองไปมาไล่มาเลยใส่
นี่ คนละเรื่อง
อุ้ยบัวบานจำบ่ได้ <laughs> พวมคิดอย่างอยู่วมอายเรื่องยากง่ายให้ชายอู
แต่ยังว่าคิดน้ำผู้สาวเนาะ
เหลียวบางส่งมีถูกน้องห่วงหาบอนค่าแค้น คิดน้ำแฟนที่จองไว้ ผู้สาวสื่อมาเลย เศร้าสาอายอย่าคิดต่อ
เศร้าจังไหนคนกำลังมากำลังหักกันเจ้าเป็นบ้า
มักกะสิเหตุจังได้ไปคิดอีหยังกับผู้เขามีเจ้าของแล้วไอ้คำสี
นี่ใส่ดอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบัวบานตั้งหากตัวจริงเสียงกิ่ง พร้อมที่ที่ให้ไอ้คำสีนั่นนะคิดนำอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีนะคะ
บ่มีอารมณ์น้ำเจ้าดอก
มีคือเก่าล่ะ แต่ก็ยังว่าสิ้นพินมาลำน้ำบัวบาน ย่ำนอนฝันแต่น้ำคุณตอนพี่ทุนอย่ามัวเซอ
ยังมาเฟียเขาเฟียเขา
เอ้า ขั้นบ่ขึ้นหอดกับสิเฟียจังใดนอกับคนขึ้นหอดละจังค่อยได้เฟีย
คิดฮอดหยังเขามีเจ้าของแล้ว
ฉันกับเธอเสมอดำแม่นี่หลีเด้คำสีเนาะแม่เนาะเบิ่งไปเบิ่งมาเท่าใดนะบัวบานกับไอ้คำสีในแห่งสมกันแห้งเด้เนาะ
จักผู้ใดว่า
แม่นี่หลีเด้เนาะเนาะพุ่นน่ะถามแม่มึงเปียงพ่อเสือ
โอ้ย ได้สวดบ่ได้ดอกเว้ย
บ่ให้โอดดอกอยากก็กินเลย ฉันกับเธอเสมอดำงามสมกันสวรรค์ปอน
นี่แน่เมื่อแห่งเย็นมาบ่ายเลย
แน่ โอ้ยเบามาแล้วขั้นแขวว่าไป
ไปหยังดุน
มาลุกไปเบาอยู่ในบอน
ห่วย
เอ้า ไม่อยากเมาเมาแห้งแต่เอ้าก็เบาจังสีละไว้เนาะมันจังค่อยง่ายเนาะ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 
จังได๋จังเว้าจังซั่น ลูกมีพ่อมีแม่ที่มาหาส่วนได้ง่ายๆเด้อ
เฮ้ยบัดใดเราเป็นตะยอกดีอยู่ตัวนี้แม่ <laughs> กะว่ามีพ่อมีแม่นั่นล่ะจังค่อยส่วนก็ได้
แต่ยังว่าเขาบ่ได้มัก
โอ้ยเบามาเราขั้นแขว มาลุกไปเบาอยู่ในบอน คืนทำงอนมาฟังเฝ้า คำสีเจ้าสินั่งซึม แต่น้ำนอง อายคำสีอย่ามัวเศร้าคิดน้ำสาวมาไล่เอากังว่านซอนบ่เอิญสั่ง เฮ็ดให้พี่ผิดหวังบัวบานยังสิซอยเจ้าพ่อความเศร้าได้แบ่งเบยดอกไอ้คำสี ไอ้คำสี เว้าไปเว้ามานะบัวบานน่ะสิบอกให้ตาแกงขึ้นซื้อว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วมันก็ไม่ลูกกินคือกันเบิดสุดถ้วยนั่นล่ะ ยกเว้นสัตว์ตั้งแต่ว่าไอ้คำสีนั่นนะสิเลือกถ้วยมันห่อนหรือว่ามันเย็นเลือกใส่ผงชูรสหลายหรือหน่อยเท่านั้นล่ะไอ้ความนวลน่ะมันพอป่านี่ไผได้อาย
ทันใดนั้น
ไอ้บ่กินผงชูรส
มาไล่คงแลนหนีเพื่อเอาตัวรอด
บ่เสือดอก
ในหัวใจของเขาเป็นห่วงแต่เพียงคำสีเท่านั้น
ไอ้คำสี ไอ้คำสีนั่นนะบัวบานมีข่าวดีข่าวด่วนสิมาบอกไอ้คำสีนะ
ไอ้คำสี
เอาดียังมัน
ไอ้คำสี
คำสีค่ะ
เฮ้ย จักเป็นหยังดอกเว้ย
เขาก็ตกใจเนาะ
<laughs> แม่นบ่เนาะแม่นตกใจให้มันขึ้นเนาะ เสดอเสดอกวาดมาเบื้อนหูมันตาเศร้าหน้าเศร้าหลัง อันเดเศร้ามาถือขั้นโยกแม่โคเขาในมือมันติดเปียกมือยืดเลยล่ะ
บ้าบ่ มาไล่ แม่นมาเฮ็ดอีหยังคนหน้าด้านผมผู้หญิงบ่มีอย่างไรเห็นบ่เนี่ยเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มมาหยังฮะ มาหาผู้ชายน่ะฮอดหม่องฮอดทีเวนบ่อายเขาซะบอก อู้
แมน
ทุเรศทำโตบ่มีคุณค่าจักเม็ดเลยเนาะ
เอ้ มาไล่นี่แม่
เออ
ทำตัวมีขาก็นี่นี่แม่
บอกมันไป
มาหาผู้ชายหอดเงื่อนหอดซ่าน เป็นผู้ยิ่งยังไงขึ้นมาเป็นเวลา นี่ที่คุณหญิงบัวบานมาเฮือนเฮานี่เพราะว่าคุณหญิงบัวบานเพิ่นอยากได้ปลัดฉิกน้ำบักคำสีซื่อๆขั้นบักคำสีบ่ให้ปลัดฉิกมาเอานายอำเภอฉิกกับผู้ว่าฉิกน้ำคำมองคำจิ๋วพี่เด้อ
เสียก
ไอ้สิบห้าคะแนนเสียไง
ไอ้คำสีเขาเรื่องเขาเล่า
สี
โอ้ยจ้ะโอ้
คำสีค่ะ
มาไล่เมื่อกี้เลยว่าไอ้คำสีจะเป็นคนแบบนี้
อุ้ยเป็นคนแบบไหนเขากำลังคุยกันอยู่นะจ๊ะ
อุ้ยเอาไว้
เอาไว้จังไหนมันมาเป็นของอ่ะ ไอ้คำว้ายไอ้คำสี ตาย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 เป็นยังไงแบบนี้ เอาไว้หนาเมียอะไรนะคะ
เนี่ยไหนเราดิ
อุ้ยนี่เหรอเมีย
ไอ้คำสี ไอ้คำสีจะเรียกบัวบานหรือมาไล่ เขาเรียกมาไล่นะ
ตามมาบัวบานนี่แหละเนาะไอ้คำสีเนาะ
มาเลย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 
ไอ้คำสี ไอ้คำสี
หาใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ฮีใส่บันหาใช่ไหม
เฮียเหรอคะเนี่ย
โอ้นี่เฮียจริงเลย
มันมาย่างกี่ละ
นี่ใส่
แม่นหยัง
เอาก็ยัง นอน
ก็ยังว่ากูหาย
โอ้
ว้าย ให้กลวม เอาคุณบบอก
เอาเอาเอา บัวบาน
มันผสม
สมองเสื่อมสมอง
มันผสมบัวบานนะสมบัวบอกบัวบี้ไปถึง
ว่าตั้งกับบัวบึ้ม
คุณสิมาวุ่นวายอย่างบ้านเขานี่
เออ
ว่าคำสีมันมีสูมีแค่แล้ว
แมน
ที่มาเป็นเล็กควงข้อเขาอย่าง
กลาง
ก้างมันน้อยไป
ก็ยังว่ากูมาหาไอ้คำสีเสียอารมณ์หมด
มา มาหาเขาให้หยังเขาไม่สู้มีแฟนแล้วหน้าที่เจ้าของหนีไปแท้ก็หนีไปหยังมากหลายทีมากคำสีนั่น
เอา ขั้นขึ้นซื้อว่าคำน่ะกูบักเบิดมีหยังบอก
โอ้ขันขึ้นซื้อว่าข้ามมักเบิด
เออ
อันข้ามมองกับข้ามจิ้วเดี๋ยวกะเฮ็ดให้อยู่ดีมีแห้งได้เจ้าตัว
สองคำนี่บ่
เออ
คำด่านี่เด้อ
เฮ้ย บ่ค้ำแล้วดาบกูยันฉี่ติดมือวะ อันค้ำกับค้ำแล้วรอดาบมันบ่กิ้ว
หยาบคาย
โอ้ยมงาบบ่ค่ายมันก็ฆ่าข้อมึงตายตอนแล้ว
เอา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  มารยาทที่ซ้ำให้ขาดเนาะ
อ่ะตัวมึงว่ากูมาระยะซ้ำอีมันระยะซ้อน
เสียงข้ามาตกฝัก
ไปตกฝักสาฝากกูตกที่หนัง
เก็บเอว
แต่กูไม่ทั้งคนคันกูบ่แล้วกูก็ว่าตกได้เลย
กูว่าสูด
ศูนย์มันก็เขียนไม่ยากเลยล่ะศูนย์เนาะกิ้ว
เขียนแบบไรไอ้
ศูนย์หอหีบสระอีอ่านว่าศูนย์แล้วก็สี่นะ
ศูนย์สี่
กูเสียจังไหนครับสูดิ
เฮ็ดจังไหนก็บ่ดีคันบ่นอนน้ำกันมา
แม่นไอ้แม่น
โอ้ปะทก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 มึงเอาบ่
นะ แม่โอ้แม่กิ้วกิ้วตีนกูกลมเปเบิดบานเหยียบตีนกู
ใจหายแล้วเนี่ยมึง ไปใส่ก็ไปแล้วมึงเนี่ย
แม่มันปานเล็บหมาไอ้
ว่าโอ้อ้าว ป้าโทษสังกายเหยียบตีนบัดนี้เนาะ โอ้ยนำไปหนึ่งให้
เออ พอเขามาพนักไอ้หนีแม่หนีแม่เขาเอิญพอเขามาแล้ว
ว้ายได้บัวบานเนี่ย ปากติดตัว กูมาเสียลูกคนขักใจ ลูกสาวผู้โลหิตแสวงบุญ สิมาเสียฟอร์มยอมแพ้คนแบบนี้บ่ได้เป็นเด็ดค่ะ มือนี้บัวบาน จะต้องนำความไปปรึกษาพ่อกับพี่กังวานสดีกว่าในเมื่อบัวบานบ่ได้ผู้ใดมันก็บ่ต้องได้คือกันนับภาษาหยังกับไอ้คำสิ ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันตั้งท่า อย่ารอวาสนาบ่รอมือเข้าเบาบ่งอเท่าให้นั่งงง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ที่เคียงขวัญเออ หวนไปถึงกลางไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย บาดหา สวย ยังมีน้อง อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุด เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถิดเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน ดินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี ใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อยังได้เห็นพี่ทอกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนยาแค่สายตาคนผู้เบิ่นมองหวังเย้ย โอ้เอ๋ยพี่สำนักพลอยโอ้เอ๋ยพี่สำนักพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแบ่งแรงใจให้อยู่ขอให้ได้รับรู้ว่าหญิงนี่บ่นี้จนพอพี่เคียงไล่กองหนุนย่ำในหมุนส้นเสสิเดมือดึงอาย ปัญหามากมายช่างร้ายชะกันช่างมันเราสู้ใครลบหลู่เราทนเขาวนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา ตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเจอเธอทุนหัวน้องเป็นแรงใจ ขอเคียงไกลแรงใจยิ่งใหญ่ขอเคียงไกลแรงใจยิ่งใหญ่เติมแรงใจให้พร้อมอย่ายอมแพ้แก่มันขาดพี่นั้นขาดเพิงรักที่จริงยังคือแรงใจหากชายบ่ไม่มัน หากพี่ชายบ่ไม่มา
ในเทือนั้นปางคำอภิเษกตอนเคียงคูมาลี จนว่ามีโอรสสืบสายพระวงศ์ไว้กำลังศึกษาด้านวิชาการฟันดาบ ไว้ตะคอยพิทักษ์เมืองเมืองพ่วงตัวนาปันนี้ขอจูงมือสูงเกียรติของพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสอง